เจนา มาโลน ท้าลองดี สำนักชีสุดโหด กระชากความลับสุดสยองที่เล่นเอาสติแตก Consecration สถิตปีศาจ นับถอยหลังสู่ความตายบนปลายเหวใน Consecration สถิตปีศาจ ภาพยนตร์สยองขวัญสั่นประสาท ในดินแดนศักดิ์สิทธิ์ที่มาพร้อมคอนเซปต์สุดหลอนระทึกยิ่งกว่าครั้งไหนๆเมื่อเหล่านักบุญผู้บริสุทธิ์ต้องสารภาพบาปโดย เดินถอยหลังบนหน้าผาทีละก้าวตามจำนวนความผิดจนตกลงไปตายในอ้อมกอดของพระเจ้าที่รอรับร่างไร้วิญญาณชั่วนิรันดร์ งานนี้เจนา มาโลน อีกหนึ่งนักแสดงสาวมากฝีมือก็ไม่รอช้าขอสลัดลุคเดิมๆเพื่อรับบทเกรซ หญิงสาวที่จะพาทุกคน เข้าไปในอารามที่ซุกซ่อนความลับดำมืดเพื่อไขปริศนาการตายของน้องชายผู้เป็นบาทหลวงที่จากไปอย่างลึกลับด้วย พิธีสารภาพบาปสุดโหดสุดท้ายเธอจะค้นพบความจริงสุดสะพรึง หรือถูกตรึงด้วยความสยองที่ไม่มีวันหลุดพ้น ล่าสุด มงคลเมเจอร์ ทวีคูณความหลอนระทึกด้วย โปสเตอร์ไทยใบใหม่ ที่สัมผัสได้ถึงการเผชิญหน้ากับความสยองของแดน ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ที่จะเล่นงานตัวละครหลักจนถึงขั้นสติแตกไปกับการชำระล้างบาป ปริศนาการตายและเรื่องราวสุดเลวร้ายที่เธอไม่เคยคาดคิดมาก่อน เจนา มาโลน เคยฝากผลงานสร้างชื่อในภาพยนตร์เรื่องดังมากมาย ไม่ว่าจะเป็น ดอนนี่ ดาโก้ สองพันหนึ่ง The Hunger Games สองพันสิบสามถึงสองพันสิบห้า และ Love Lies Bleeding สองพันยี่สิบสี่ การันตีให้เป็นที่ประจักษ์ในฝีไม้ลายมือด้านการแสดงที่เข้าถึงทุกบทบาทได้เป็นอย่างดีจนเคยได้รับคำชม จากเพื่อนร่วมงานว่าเธอเป็นคนเก่ง มีวิธีการทำงานที่น่าสนใจที่ทำให้ทุกคนอยากติดตาม มีออร่าแบบโจนออฟอาร์คและมีสายตาอันคมกริบ คอหนังชาวไทยและแฟนภาพยนตร์ของเธอเตรียมลุ้นระทึกและเอาใจช่วย เจนา มาโลน กับการกระชากด้านสยองของสำนักชีสุดโหดที่จะปั่นประสาททุกคนสุดขีดใน Consecration สถิตปีศาจ ชำระบาปพร้อมกันวันที่ สิบหก มกราคมนี้ในโรงภาพยนตร์ Consecration ภาพยนตร์สยองขวัญเหนือธรรมชาติที่จะท้าทายสถาบันศาสนา ว่าด้วยเรื่องราวเกรซ รับบทโดยเจนา มาโล หญิงสาวที่ได้ออกเดินทางไปที่อารามเมาซาเวียในสกอตแลนด์เพื่อไปตามหาความจริงเบื้องหลังการตายอันน่ากังขาของน้องชายผู้เป็นนักบวชในอารามนั้นเธอได้รับความช่วยเหลือจากบาทหลวงโรเมโร รับบทโดยแดนนี่ฮูสตัน ทำให้ในไม่ช้าเธอก็พบกับความจริง ของเรื่องราวทั้งหมดผ่านการฆาตกรรม การดูถูกและความจริงอันน่าสยดสยองเปิดกรูเออร์ดีดอันมืดมิดที่จะนาความปวดร้าวให้กลับมาหาเธออีกครั้ง หลังจากที่ได้รับข่าวว่าบาทหลวงผู้เป็นน้องชายของเธอได้ตัดสินใจปลิดชีพของตัวเอง ด้วยความไม่ไว้วางใจกับคำอธิบายดังกล่าว เกรซจึงตัดสินใจเดินทางไปยังชุมชนของบาทหลวงที่อยู่ในพื้นที่อันห่างไกลในประเทศสกอตแลนด์ เปิดโปงเบื้องหลังการเสียชีวิตของน้องชาย รวมไปถึงความจริงอันน่าหวาดหวั่นเกี่ยวกับตัวของเธอเอง